ข้อหก โจทย์ให้ข้อมูลมาว่าถังน้ำทรงกระบอก ใบที่หนึ่งสูงเจ็ดฟุตสามารถจุน้ำได้ หกพันหกร้อย ลูกบาศก์ฟุต ถังทรงเดียวกันก็คือทรงกระบอกเนี่ยใบที่สองสูงสิบสี่ฟุตจุน้ำได้ สองหมื่นสองพัน ลูกบาศก์ฟุต รัศมีของถังใบที่หนึ่งเป็นกี่เท่าของใบที่สองอ่ะ ข้อนี้เรามีถังสองใบเป็นทรงกระบอกทั้งสองใบ สูงเจ็ดฟุต อีกใบหนึ่ง สูงกี่ฟุตนะ ลืมสิบสี่ฟุต ข้อนี้เนี่ยเขาเล่น ถังทรงกระบอก ทรงกระบอกกับความจุ ความจุ ก็คือปริมาตร อุ้ยสระอาหายไปตัวนึงปริมาตรทรงกระบอก สูตรของมันว่ายังไงนะ พื้นที่ฐาน ปริมาตรของปริซึมเนี่ยเท่ากับพื้นที่ฐานคูณด้วยสูงถูกไหมแต่ทรงกระบอกเนี่ยพื้นที่ฐานของมัน คือวงกลมเพราะฉะนั้น สูตรก็เลยกลายเป็น พาย r กำลังสองคูณ h พาย r กำลังสองคือพื้นที่ฐานคือวงกลมส่วน h คือความสูง เพราะฉะนั้นทรงกระบอกสองรูปนี้ อันแรก หกพันหกร้อย ให้เป็น r ใหญ่กับ r เล็กเหมือนกันไม่รู้ว่าไหนใหญ่กว่านะแต่ว่าให้เป็น r ใหญ่กับ r เล็ก r ใหญ่ หกพันหกร้อย ลูกบาศก์ฟุตเนี่ยจะเกิดจากพาย r ใหญ่กำลังสองคูณเจ็ด ส่วน ใบที่สองจุน้ำได้ สองหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เมตรเอ้ยลูกบาศก์ฟุต จะเท่ากับพาย r เล็กกำลังสองคูณด้วยสิบสี่ ต่อมา โจทย์ถามว่ารัศมีของถังใบที่หนึ่งเป็นกี่เท่าของถังใบที่สองอันนี้ใบที่หนึ่งอันนี้ใบที่สองถูกไหม โจทย์ต้องการหา R ใหญ่ส่วน R เล็กเท่ากับเท่าไหร่ ดูกัน R ใหญ่เท่าไหร่ R เล็กเท่าไหร่ R ใหญ่กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ หกพันหกร้อย ส่วนด้วย พายเนี่ยคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เจ็ดตัดเจ็ดหายไป เพราะงั้นฝั่งนี้เหลือ ยี่สิบสอง คูณอยู่กับ r กำลังสอง ย้าย ยี่สิบสอง ไปหาร เท่ากับ สามร้อย ส่วน r เล็กกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ อันนี้ก็เหมือนกัน ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ฝั่งเนี้ยเป็น สี่สิบสี่ คูณอยู่กับ r กำลังสอง เพราะฉะนั้น r กำลังสองก็จะเท่ากับ สองหมื่นสองพัน ส่วนด้วย สี่สิบสี่ เท่ากับ ห้าร้อย ถูกไหม อืม เพราะฉะนั้น r ใหญ่ตัวเดียวก็จะเท่ากับ square root สามร้อย และ r เล็กตัวเดียวก็เท่ากับ square root ห้าร้อย คำตอบของข้อนี้ถังใบที่หนึ่งส่วนถังใบที่สองคือ root สามร้อยส่วน root ห้าร้อย เท่ากับ square root สามส่วนห้า ถูกไหม เดี๋ยวทดให้ดู รูทสามส่วนห้าเนี่ย ถ้าเรากำจัดรูทตรงส่วนออกไป ด้วยการคูณรูทห้าส่วนรูทห้า เราก็จะได้รูทสิบห้าส่วนด้วยห้าถูกไหม ซึ่งรูทสิบห้าเนี่ยโจทย์กำหนดมาให้คือ สามจุดแปดเจ็ดสาม เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ สามจุดแปดเจ็ดสาม หารด้วยห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าหนึ่งสี่หก เอ๊ะ ไม่ใช่ เอาใหม่ พี่คูณผิด ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดสี่หก เท่า อันนี้คือคำตอบ เอาห้าไปหารน่ะ กดเครื่องกดเครื่องคิดเลขเช็คดูก็ได้นะ แต่พี่คิดออกมาได้ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดสี่หก เท่า อืม นะ ไม่มีอะไร ข้อนี้เนี่ย แค่เขาแค่ให้เราเช็ค ปริมาตรทรงกระบอก กับรัศมี ความสัมพันธ์ของรัศมีกับปริมาตรเนี่ยก็คือปริมาตรจะเท่ากับพายคูณรัศมีกำลังสองคูณกับส่วนสูง ซึ่ง ถังสองใบเนี่ยเขาให้ส่วนสูงมา แล้วก็ให้ปริมาตรมา เพราะฉะนั้นที่เราต้องหาก็คือ R แต่ละแต่ละ แต่ละถังถูกป่ะ ถังแต่ละใบอ่ะจะมี R ไม่เท่ากัน ที่เราต้องหาก็คือ R แล้วก็เอา R ของใบแรกมาหารด้วยใบที่สอง ก็จะได้ว่ารัศมีของถังใบแรกเนี่ยเป็นกี่เท่าของถังใบที่สอง ซึ่งข้อนี้คิดออกมาได้ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดสี่หก ตอบ เท่า ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดสี่หก เท่า โอเค จบ